ป.พ.พ มาตรา สองร้อยสิบเก้า การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการซึ่งเกิดภายหลังที่ได้ก่อหนี้ และลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้ วรรคสอง ถ้าภายหลังที่ได้ก่อหนี้ขึ้น ลูกหนี้กลายเป็นคนไม่สามารถจะชำระหนี้ได้ ให้ถือเสมือนว่าเป็นพฤติการที่ทำให้การชำระหนี้ตกเป็นอันพ้นวิสัย ฎีกาสำคัญ การชำระหนี้ที่เป็นการส่งมอบทรัพย์ แต่ลูกหนี้ไม่สามารถส่งมอบทรัพย์ให้แก่เจ้าหนี้ได้ เนื่องจากทรัพย์นั้นสูญหาย หรือถูกทำลาย หรือโดยประการอื่น การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยหรือไม่ต้องพิจารณาว่าเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งหรือไม่ ถ้าเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง ถือว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย การที่วัสดุก่อสร้างมีราคาสูงขึ้น ไม่เป็นเหตุให้การชำระหนี้ของโจทก์ที่ต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญา กลายเป็นพ้นวิสัย โจทก์จะอ้างเรื่องวัสดุก่อสร้างมีราคาสูงขึ้น มาเป็นเหตุให้หลุดพ้นจากความรับผิดตามสัญญาไม่ได้ โจทก์ไม่สามารถเริ่มลงมือก่อสร้างได้สืบเนื่องมาจากพื้นที่เช่าได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรให้เป็นโบราณสถานภายหลังจากทำสัญญาเช่าแล้ว การรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเดิมและก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ของโจทก์เพื่อให้เป็นไปตามสัญญาเช่าย่อมเป็นไปไม่ได้ ถือได้ว่าการชำระหนี้โดยการปฏิบัติตามสัญญากลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งเกิดภายหลังที่ได้ก่อหนี้และซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามป.พ.พ มาตรา สองร้อยสิบเก้า วรรคหนึ่ง โจทก์จึงไม่อาจฟ้องบังคับคดีให้จำเลยที่หนึ่งปฏิบัติตามสัญญาและเรียกให้ชดใช้ค่าเสียหายได้ แต่สัญญาเช่าระหว่างโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งเป็นสัญญาต่างตอบแทน ซึ่งคู่สัญญามีหน้าที่จะต้องชำระหนี้ตอบแทนกัน แม้จำเลยที่หนึ่งจะหลุดพ้นจากการชำระหนี้ก็ตาม แต่จำเลยที่หนึ่งก็หามีสิทธิ์จะได้รับชำระหนี้ตอบแทนไม่ ตามป.พ.พ มาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง โจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกเอาค่าตอบแทนการเช่าที่ชำระไปแล้วในวันทำสัญญาคืนจากจำเลยที่หนึ่งได้